ปเป็นอวัยวะหนึ่งที่สําคัญในระบบทางเดินหายใจหน้าที่หลักคือกลอกออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ภายนอกในวันหนึ่งปอดขอ,ของเรานั้นจะต้องทํางานอย่างหนักทางเราจึงวิจัยคิด้นผลิตภัณฑ์เพื่อบำรุงปอดขึ้นมาโดยเฉพาะขอแนะนําผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีปอดที่จะมาเป็นกรอบป้องกันให้กับปอดของคุณอาหารเสริมบำรุงปอดบรรจุภัณฑ์หนึ่มิลลิกรัมมีสารสกัดจากธรรมชาติที่สําคัญคือสารสกัดจากสมกาหลี ช่วยปรับฮอร์โมนให้สมดุลป้องกันทางเดินหายใจเพิ่มการไหลเวียนของเลือดทําให้ปอดทํางานได้ดียิ่งขึ้นสารสกัดจากกระเทียมดำช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระช่วยเพิ่มค่า SOD และเพิ่มกูต้าไทโอนอุดมไปด้วยวิตามินซีวิตามินดีน D, และสิงแลกซีดออยล์มเมล็ดแลกเป็นซูเปอร์ฟูดที่มีกรดไขมันโอเมกา้า และจึงเปลี่ยนไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันการเกิดความผิดปกติของร่างกายเพืิตภัณฑ์เสริอมอาหารดีพอรตเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งในการบำรุงปลอดให้แข็งแรงรักษาสุขภาพรักษาปอดของคุณด้วยดีพอร์ต